ทนายความของคุณแซนวิศาพัชครับได้เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยศาลอาญาธนบุรีนัดฟังคำพิพากษาในคดีที่คุณแซนเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับแพทย์หญิงของขวัญในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในกรณีที่ไปไลฟ์สดบนเพจ Facebook นะครับกล่าวหาว่าคุณแซนและคนบนเรือสปีดโบ๊ททำให้คุณนิดาคุณแตงโมนะครับ เสียชีวิต โดยศาลท่านก็วิเคราะห์แล้วนะครับเห็นว่าจำเลยมีความผิดจริง โดยสั่งลงโทษกระทงละสองปีครับคำให้การเนี่ยมีประโยชน์อยู่บ้างก็ลดโทษให้หนึ่งในสี่ครับเหลือจำคุกกระทงละหนึ่งปีสี่เดือนรวมสองกระทงเนี่ยคงเหลือโทษจำคุกสองปีแปดเดือนครับปรับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท โดยจำเลยเนี่ยไม่เคยต้องโทษมาก่อนและเห็นว่าควรให้โอกาสในการปรับตัวเป็นพลเมืองที่ดีโทษจำคุกเนี่ยจึงให้รอลงอาญาไว้สองปีครับ โดยห้ามจำเลยเนี่ยโพสต์ข้อความใดๆในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับโจทก์ทั้งในทางตรงและทางอ้อมภายในระยะเวลาการรอลงอาญา โดยหลังจากนั้นนะครับคุณหมอของขวัญก็ได้จ่ายค่าปรับเป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแล้วก็เดินทางกลับทันทีครับ